Disproportionate amounts of atmosphere, soil, water, ocean,
11635 Separate 27500 Polarization Horizontal.
and have these same principles basically function.
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาต นำเสนอ ภาพข่าว ของในหลวงก่อนนะครับ ในภาพนี้นะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุม สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ชั้น 14 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ นำคณะองคมนตรีและภริยาเฝ้าทูลเกล้า ถวายหนังสือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
ครับ
จากคมชัดลึก
อ่า
คุณเฮียคุณ เชิญทำงาน
เชิญทำงาน ข่าวก็เรื่องของยาเสพติด
ไม่หัวเราะได้ไหมรายการนี้ ไม่ได้
ไม่ได้ครับชินนิสัยไปแล้ว
เอาเชิญทำงาน
ก็เอาเป็นภาพนี้ดีกว่า
มีเรื่องอะไร
เรื่องของยาเสพติด
อ๋อ
ตามวิสามัญ แล้วก็เสียตำรวจดีๆไป
โอ้ครับ มันเป็นใครนะไอ้
คือ
คนร้ายเนี่ย
ต่อยท่าพระ บางฉบับเขาก็เรียกต่อยอาก้า จับตาย
เขาพาดหัวเลยนะนี่ไทยรัฐ เหตุเกิดที่ไหนครับ
สุพรรณบุรีครับก็คือจะไปจับเรื่องของยาบ้าแล้วเข้าไป บอกคือเข้าไปรู้แหล่งกบดานแล้วก็บอกให้มอบตัว ต่อยสอยออกมาเลยครับ
มันยิงสวนใช่ไหม
ยิงสวนก็คือไม่เขาไม่ได้แค่ขายยาบ้าก็คือออกจากคุกมาในคดีแบบฆ่าเมีย เรื่องของอาวุธสงคราม
ไปบวชพระล้างสวยสึกออกมายังไม่สำนึก
ล้าง ยังไม่สำนึกมาทำ
โอ้ย
เลวต่ออีก
สงสารตำรวจเนาะ
ก็ จบไปได้ก็ดีครับอีกหนึ่งราย
ตำรวจ
ตำรวจก็
ดีๆ เป็นตำรวจนี่นะก็เสี่ยงภัยตลอดเวลาฮะ
อืม ใช่
ก็ขอเอาใจช่วยตำรวจดีๆที่ ไล่จับโจรผู้ร้าย
ครับ ผมว่านะถ้าเผื่อสมมติไปลักษณะนี้นะตำรวจที่เข้าไปน่าใส่เสื้อกันกระสุน ไม่รู้เขาใส่หรือเปล่าแล้วไปยิงโดนหัวหรือเปล่า
เขาอาจจะใส่ว่ามันยิงโดนแรงมันยิงโดนหัวเปล่าอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วลูกน้องอีกสองนายก็บาดเจ็บไป
อ่ะมีอะไรอีกครับ
อืม เรื่องของรถเมล์มาแล้วครับรถเมล์บนทางด่วนข้าง ที่มีข่าวก่อนนั้นก็คือรถเมล์เอ้ยรถตู้ที่คดีเขายังไงคาราคาซังอยู่
อันนี้คือยังไงมันหักหลบหรือมันยังไงมันถึงพุ่ง
หักหลบหักหลบหักหลบที่มีรถโตโยต้าอัลติส
ชน
ขับปาดมาเขาก็หักหลบแล้วไปชนพวกเขาเรียกแท่งปูนที่กั้น
นี่สุดวิสัยผู้โดยสารทะลุกระจกออกมา
ทะลุมาเสียชีวิตเขาบอกสมองกระจัดกระจายเลยเป็น
เสียชีวิต
ชาวพม่า
เป็นชาวพม่านะ
ซึ่งทำงานอยู่ในร้านเกี่ยวกับเสื้อผ้า ตกลงมานอกรถเสียชีวิตลงไป คือขับรถบนถนนนะก็ นะ
อ่ะมีอะไรอีกครับ
อย่ารีบกัน ค่อยๆไปค่อยๆไป
มีอะไรครับ
เรื่องอะไรเรื่องข่าวโรคภัยไข้เจ็บแล้วกัน เกิดเป็นโรคที่ เกิดขึ้นที่เขมรแล้วก็
มือเท้าปากเหรอ
มือเท้าปากแล้วก็เกิดจากเด็ก คนที่เป็นก็เด็กทั้งนั้นอ่ะต่ำกว่า10 ปี เขาก็ผวากันว่าจะเข้ามาไทยหรือเปล่าก็คง
แล้วมันเข้ามาไหมมันได้วีซ่ายัง
ไม่รู้เหมือนกันดิใครไปทำวีซ่าให้เขาหรือเปล่าสถานทูตไทยไปทำวีซ่าให้เชื้อตัวนี้หรือเปล่า
เอ้ยมีหนังสื อเดินทางแบบเฮ้ยจากเขมรไม่ต้องใช้วีซ่าไม่ต้องทำวีซ่าก็ได้
อ้าวเหรอ
แต่ลงมันเข้ามายัง
ยังเขาบอกแต่ว่าเขาก็จะป้องกันอยู่ไม่ให้มันเข้ามาเป็น เขาเรียกเชื้ออะไรนะชื่อภาษาอังกฤษอะเชื้อสายพันธุ์เอนเทอไร
แล้วตอนนี้ทำไงอ่ะ ทำกำแพงกั้นมันยัง
ไวรัส 71ไม่รู้อะทำยังไงอะ <laughs> แค่อะชิว
เอาตะข่ายดักเหรอ
ไม่รู้ว่ามันติดต่อกันทางไหนไง
เนี่ยก็คมชัดลึกบอกเขมรเนี่ย60ชีวิต
อืม
เสียชีวิตนะฮะ
เป็นเด็กทั้งนั้นเลยนะ อย่างว่าเด็กเขาภูมิคุ้มกันเขายังต่ำอยู่นะ
นะแล้ว
อืม
ดู ผู้บริหารประเทศเขาดีอ้วนเลยฮะนี่
ครับ คอเคอหายแล้วครับ จากคางก็เป็นไหลเลย
เอาพิษ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ประเทศนี้ครับ <laughs>
นี่พิษโอ้โหนี่เสียเลยเนี่ยพิษ
นี่
โอ้เสีย ดูเห็นไหมฮะนี่สมเด็จฮุนเซนเป็นประธานเปิดประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติอาเซียน
ครับ
โดยมีคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลเข้าร่วม
เขารวมด้วย
รัฐมนตรีต่างประเทศของไทย
ครับ
ก็ช่วยไปดูเรื่องของเขาประเทศเขา
อ่า
ช่วยไปดูทีไม่หรอกเรื่อง
ก็ยังไงป้องกัน
มันผ่าน
มัน
มันทะลุประเทศเรา
จะลามมาถึงเราอ่ะเพราะชายแดนติดกันไง
ต้องบอกหน่อย ใช่ใช่นะยังไงช่วยทำอะไรกั้นแบบนี้ฮะ นี่เขื่อนสูง6เมตรยาว11กิโลเมตร
ครับ
11กิโลเมตร11เมตร
อืม
11กิโลเมตรสูง6เมตรฮะ
สูง6 เมตรตึก2ชั้นประมาณ
เขื่อนกั้นน้ำแบบถาวรขนาดใหญ่รอบนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินที่อยุธยาครับ น้ำมันจะกระโดดข้ามมาให้มันรู้ไป
อ่า
<laughs> ให้มันรู้ซะมั่ง
เออ
เขื่อนสูงขนาดนี้มันต้องกระโดดค้ำถ่อแล้วล่ะน้ำอ่ะถ้ามันจะ
ใช่ ต้องไปฝึก
ท่วมนิคมเนี่ยนะ
ไปฝึกไปฝึก
ส่วนนี้ฮะเรื่องน้ำเนี่ยยังไม่หมดนะปีใหม่มาแล้วเนี่ยนี่กรกฎาแล้วใช่ไหม
คือ อ่าจะครบปีแล้วครับครบรอบ1
ครับ
ปีน้ำท่วมไทย
เนี่ยนายอำเภอต้องโกนหัวนะฮะ
ครับ
โอ้โห
เรื่องเงินเยียวยา
อย่างนั้น ปีน้ำใหม่กำลังจะมาน้ำเก่ายังเยียวยาไม่จบ <laughs> กุ้มมันเนี่ย
เออ นายอำเภอ
นี่เป็นภาพนายบรรลือสว่างจิตนะฮะนายอำเภอพุทธมณฑลนครปฐมโกนหัวเพื่อยืนยันว่าจะเป็นแกนนำเรียกร้องเงินเยียวยาจากเหตุน้ำท่วมเองหากชาวบ้านไม่ได้รับภายใน2 สัปดาห์
ครับ
หลังชาวบ้านชุมนุมหน้าที่ว่าการอำเภอพุทธมณฑลฮะ
เห็นบอกถ้าเผื่อ2 สัปดาห์ไม่ได้ผลอะไรเขาจะเป็นแกนนำในการเรียกร้อง
จะอดข้าวไหม
ไม่รู้คงไม่อดหรอกมั้ง
โกนหัว
อดแล้วไม่มีแรงไปสู้ที่ไหนอ่ะ
โกนหัวเสร็จแล้วไงต่อฮะอ้าว
เออ
นะก็
ก็ประมาณนั้น
อย่างว่ามันยังไม่เรียบร้อยจริงๆนะครับก็เห็นนายกก็ไปอะไรเมื่อกี้เนี่ยให้ดูภาพนี้นายกก็ไป
ครับ ไปไหน ไปที่กทมมา
ที่กทมฮะ
อืม
นี่กรกฎาแล้วนะครับ
กรกฎา
ยังขุดคลองไม่หมดเลยมั้งฮะกทม
มิถุนา กรกฎาสิงหากันยาตุลาอีก4-3-4 เดือน
นี่ฮะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมให้การต้อนรับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายก
ครบรอบ1 ปี ครับ
รัฐมนตรีที่มาเป็นประธานการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงที่ศาลาว่าการกทม
อืม
หารือเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วม
ครับ
และเห็นว่าเขายื่นอะไรนะคุณเฮียนพเขายื่นซองกันแล้วเนี่ย
ยื่นซองเพื่อที่จะอะไรนะแก้ปัญหาน้ำท่วมอ่ะ
เขาจัดนี่เลยอ่ะแบบโอ้โหหลายแสนล้าน
ยื่นแข่งขันกัน ครับ
ป่านนี้น้ำจะมาหรือเปล่าเนี่ย
เพิ่งจะมาทำ
เขาคิดอยู่
<laughs> คิดอยู่ เป็นตัวหนังสือยังเป็นหนังสืออยู่เป็นกระดาษอยู่
ร่าง TOR ระบุไว้15โครงการ
อ่า
ที่ต้องทำนะฮะโอ้โห
ครับ
ดูแม่น้ำเจ้าพระยา8โครงการป้องกันน้ำท่วมแต่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาท่าจีนบางปะกง
อืม
เพชรบุรีชลบุรี
โอ้โห เสร็จชาติไหนเนี่ย
สร้างคือ <laughs> คุณก็แหม
เอ้ยปีไหนพูดผมพูดผิด
เขาเป็นโครงการข้ามปีไม่โครงการข้ามชาติโอ
<laughs> อ๋อเหรอ
้
โอ้ผมก็พูดเกินไปฮะ
ใจโกะไม่ใช่ใจโกะน้องใจแอนนะฮะใจกล้าชอการช่างรับร่าง
<laughs>
TOR
เออ
<laughs> แล้วมีตัวแทนประเทศต่างๆนะฮะสิงคโปร์เยอรมันอะไรเงี้ยก็มาร่วม ก็ต้องดู
ร่วมช่วยหรือมันยื่นซองอะไรด้วย
ต้องดูว่าใครจะได้เป็นคนทำ
ครับ
เพิ่งทำมั้ย
<laughs> ใครทำ ใครทำดี
<laughs> เอาไว้ไป นะครับส่วนการเมืองของเรานะฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
ครับ
เดลินิวส์พาดหัวข่าวลุ้นระทึก
13ใช่ไหม
3 ช่องทางศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีศุกร์13เมื่อวานนี้รายการคุยไปแล้วรอบนึงฮะบอกว่าถ้าหากว่า
อ่า
เป็นแบบ โหดๆนะครับ
hardcore
hardcore ก็คือ
ยุบ
ล้มล้างการปกครองยุบพรรคจะเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะถามคุณผู้ชมเพราะวันนี้ไม่มีประเด็นนะฮะวันนี้ขาใหม่แต่วันนี้จะถามขาเก่าเขาว่าถ้ายกคำร้องประเทศจะเป็นยังไงต่อไป
อ่า ครับ
คืออย่างของ บางฉบับเดลินิวเนี่ยบอกมี3ช่องทางใช่ไหมฮะ
อืม
อย่างมติชนวันนี้ก็น่าสนใจทีมวิเคราะห์การเมืองเขาวิเคราะห์ไว้ว่ามี4ช่องทาง
อืม
ช่องทางแรกยกคำร้องให้ผู้ถูกร้องพ้นผิดทุกกรณี
อืม ครับ
2ผิดตามคำร้องคือลงโทษรุนแรงทั้งเปิดทางให้ยุบพรรคร่วมรัฐบาลตัดสินสสและสวทุกคนที่สนับสนุน การแก้รัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ทั้งตัดสิทธิ์ทันโทษ
ตัดสิทธิ์อืม
3แก้ไขรัฐธรรมนูญได้แต่ตั้งสสรไม่ได้ หรือ4ให้ตั้งสสรขึ้นมาแก้รัฐธรรมนูญได้แต่ให้ทบทวนเฉพาะบางเงื่อนไข เช่นต้องไม่แตะต้องพระราชอำนาจอย่างเด็ดขาด
อืม
หรือรวมถึงไม่เปลี่ยนแปลงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระทุกกรณี
อืม
ประเด็นเรื่องนี้คือมันไม่เชื่อใจกันไง
อืม
กลัวว่ามีสสรและสสรจะ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่แบบตามใจฉัน
อืม
ฝั่งตรงข้ามรัฐบาลที่เขากลัวนะฮะ
ครับ
แต่อย่างทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเขาก็วิเคราะห์ว่าไม่น่าจะออกในแนวทางที่ยุบพรรค น่าจะออกแค่ยกคำร้อง
อืม
เพราะไม่เข้าข่ายการกระทำความผิดตามมาตรา 68 หรือก็อาจจะออกในแนวที่ว่าไม่สามารถแก้ได้ทั้งฉบับตามมาตรา 291 โดยให้ไปยกร่างใหม่เป็นรายมาตราเขาบอกว่าก็เลยดีใหญ่เพราะไม่ต้องตั้งสสร
อืม
ก็แก้เป็นรายมาตราเร็วขึ้นอีก
อ่า
ไม่ต้องไปเสียเวลาเลือกตั้งสสร
ต้องเสียเวลาใช่ไม่ต้องทั้งหมด
ซึ่งยังไม่มีใครรู้นะฮะว่าจะออกมาเยี่ยงไร
ครับ
นี่นะฮะนี่เดลินิวทีมข่าวการเมืองเดลินิว
ครับ
หวังว่าคงไม่ใช่ยุทธศาสตร์รักษาขุน
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เป็นขุน
อืม <laughs>
เมื่อกี้เราอ่านให้ฟังแล้วใช่ไหม
อ่า
ซึ่งถ้าหากว่าออกมาเป็นลบเนี่ย เราอ่านให้ฟังในแง่ว่าเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามองว่าอาจจะ1-2คือไม่เป็นลบกับเขาแต่ถ้าเป็นลบชินวัตรหาบุญพาด
ครับ
แกนนำนปชสายเครือข่ายวิทยุชุมชนแท็กซี่ประกาศว่าจะชุมนุมที่ลานพระรูปทรงม้าตั้งแต่ 12 กรกฎาคม